ถ้าคุณเป็นคนที่ผอมแขนขาเล็ก แต่มีพุง อยากจะลดไขมันที่พุง แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงทำยังไงดี คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ PRAEWMANEE Channel ค่ะ เดี๋ยววันนี้แพรวก็จะมาพูดถึงคนที่มีรูปร่างผอม แต่มีพุงค่ะ ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยก็สงสัยว่าฉันก็ไม่ได้อ้วนนะ น้ำหนักก็ไม่ได้เกินมาตรฐาน แต่ทำไมถึงมีไขมันน้อยๆตรงหน้าท้องของเรา เวลาที่ใส่เสื้อผ้าเนี่ยก็จะดูหุ่นดีแขนขาเล็กใช่ไหมคะ แต่เวลาถอดเสื้อผ้ามาเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าตัวเราไม่ firm ตัวนิ่ม ตัวเหลว มีไขมันสะสมในร่างกายเยอะ โดยเฉพาะที่หน้าท้องของเราเนี่ย เอาง่ายๆก็คืออ้วนซ่อนรูปนั่นเอง ซึ่งเราจะเรียกคนหุ่นแบบนี้ว่า Skinny Fat ค่ะ เราจะแก้ไขยังไงกับคนที่มีรูปร่างหุ่น Skinny Fat ต้องเริ่มยังไงทำยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆ ฝากกด Subscribe ช่อง PRAEWMANEE แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาแพรวอัพคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆกับแพรวค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คือคนที่หุ่น Skinny Fat อะค่ะ เขามีปริมาณกล้ามเนื้อในร่างกายน้อยค่ะ แต่มีไขมันสะสมในร่างกายเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นข้อแรกเลยก็คือ กินโปรตีนให้เพียงพอค่ะ ปัญหาของคนที่หุ่น Skinny Fat เนี่ยก็คือเขากินโปรตีนน้อยเกินไปค่ะ ซึ่งโปรตีนเนี่ยมันจะช่วยเสริมสร้างซ่อมแซมกล้ามเนื้อค่ะ เพื่อนๆคะยิ่งเราอายุมากขึ้นเนี่ยเราก็จะยิ่งสูญเสียมวลกล้ามเนื้อมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรตีนเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆกับร่างกายของเราเลยค่ะ กินเท่าไหร่คิดง่ายๆเลยก็คือกินคูณสองของน้ำหนักตัวเรา อย่างเช่นแพรน้ำหนัก ห้าสิบสอง คูณสอง จะกินโปรตีน หนึ่งร้อยสี่ กรัมต่อวันค่ะ ข้อที่สอง ก็คือการออกกำลังกายในรูปแบบ weight training ค่ะ เพราะว่าคนหุ่น Skinny Fat เนี่ยเขามีมวลกล้ามเนื้อน้อย ระบบเผาผลาญต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะ กระตุ้นระบบเผาผลาญขึ้นมา ด้วยการ weight training อย่างถูกวิธีค่ะ การ weight training เนี่ยจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เพิ่มมวลกล้ามเนื้อในร่างกายของเราค่ะ พอยิ่งกล้ามเนื้อเราเพิ่มมากขึ้นเนี่ยระบบเผาผลาญของเราอ่ะก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ทีเนี้ยจะทำให้เราลดไขมันได้ง่ายแล้วก็ได้ดีขึ้นค่ะ เวลาที่เรา weight training เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ก็เล่นแบบทั้งตัวเลยค่ะ full body เลย เล่นทั้งอกทั้งหลัง ทั้งท้องแขน ขาก้น โดยเฉพาะก้นเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ต้องเล่นเลย ที่เราต้องเล่นทั้งตัวค่ะ เพราะว่าเราจะได้สร้างกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อในร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะได้เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าถ้าเราจะลดไขมันที่หน้าท้องเนี่ยแต่ไปโฟกัสเล่นแต่ crunch เล่นแต่ ab หน้าท้องเนี่ยไขมันที่พุงมันก็ไม่ลดค่ะ เราก็เน้นเล่นพวกท่า compound movement ค่ะ อย่างเช่นท่า squat deadlift pull up bench press ท่าพวกนี้ค่ะมัน ใช้มากกว่าหนึ่งข้อต่อ มันก็จะใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนค่ะ พร้อมๆกันทำให้เราเนี่ยเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ดีค่ะ เราควรออกกำลังกายในรูปแบบ weight training เนี่ยอย่างน้อย สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ ทุกสัปดาห์เนี่ยพยายามเพิ่มความหนักความเข้มข้นเข้าไปค่ะ ไม่ว่าจะเพิ่มจำนวนครั้งจำนวนเซตหรือน้ำหนักเนี่ยเพื่อที่ให้ร่างกายของเราพัฒนาขึ้นค่ะ หุ่นดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะทำควบคู่กับการ cardio นะคะ แต่ให้ลดเวลาในการ cardio ให้สั้นลงนะคะ เราไม่ต้องทำแบบนานๆ สองถึงสาม ชั่วโมงขนาดนั้น หรืออาจจะทำพวก Circuit Training HIIT พวกเนี้ยก็คือมันจะ burn แคลอรี่มากในระยะเวลาสั้นๆค่ะ แต่สำหรับมือใหม่แพรวไม่ค่อยแนะนำนะคะ เพราะว่าอาจจะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ อยากให้ไปโฟกัสที่การออกกำลังกายท่าที่ถูกต้องฟอร์มที่ถูกต้องก่อนค่ะ ข้อที่สามก็คือไปนอนค่ะ แพรวไม่ได้ไล่เพื่อนๆให้ไปนอนนะคะ แต่แพรวหมายถึงการไปนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ เพราะว่าในช่วงที่เรานอนหลับเนี่ยร่างกายมันได้ recovery ตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะซ่อมแซมกล้ามเนื้อลดไขมันหรือปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย เพราะว่าถ้าเรานอนน้อย นอนไม่เพียงพอ นอนดึก นอนหลับๆตื่นๆแบบเนี้ย มันก็จะทำให้ร่างกายเราอ่อนเพลีย ไม่มีแรง ไม่สดชื่น ทีเนี้ย ส่งผลให้ร่างกายเราเครียดค่ะ ไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจ พอร่างกายเราเครียดเนี่ย มันก็จะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลค่ะ ซึ่งฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยมันก็ทำหน้าที่หลายอย่าง เอาเป็นว่ามันจะทำให้เราเก็บสะสมไขมันมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะไขมันตรงย้วยๆตรงหน้าท้องของเราค่ะ กลายเป็น belly fat ค่ะ ข้อที่สี่ก็คือพยายามเลี่ยงอาหารที่มีปริมาณน้ำตาลสูง และก็พวกอาหารแปรรูปค่ะ อย่างเช่น ชานมไข่มุก อื้อหือ อันนี้นิยมมากๆ สาวๆเนี่ยชอบกินเลย โดนัท พิซซ่า เบเกอรี่ ช็อกโกแลต น้ำหวานทุกอย่าง ขนมขบเคี้ยวทุกอย่างเลย รวมถึงพวกกาแฟด้วยนะคะ อย่างพวกมอคค่า ลาเต้ คาปูชิโน่ พวกเนี้ยเขาก็จะใส่ไซรัป ใส่น้ำเชื่อม แล้วก็ใส่ครีมเทียมใช่ไหมคะ ซึ่งอาหารพวกเนี้ยค่ะ มันมีปริมาณน้ำตาลสูงมาก แล้วก็มีไขมันทรานเยอะ ถ้าเรากินอาหารพวกเนี้ยเข้าไปอะค่ะ คือร่างกายเกิดการสะสมไขมันได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ทำให้กินแล้วก็อ้วนลงพุงอย่างเดียวเลยค่ะ คนที่พยายามจะลดไขมันที่พุงหรือพยายามจะลดน้ำหนักเนี่ยไปออกกำลังกายแบบผิดวิธีก็คือไปทำ cardio อย่างเดียวเนี่ยไม่ weight training เลย คือไป cardio ทีนานๆหลายๆชั่วโมงอย่างเงี้ยไปวิ่งไปปั่นจักรยานหรือไปเข้าคลาสเต้นเพื่อที่แบบจะ burn แคลอรี่ออก ไปได้เยอะๆเนี่ยแล้วยิ่งถ้าเรากินน้อยด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไปอดอาหารไปจำกัดแคลอรี่อาหารทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับพลังงานไม่เพียงพอแล้วก็ได้รับโปรตีนน้อยเกินไปเนี่ยก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยต้องไปดึงพลังงานจากกล้ามเนื้อมาใช้เป็นพลังงานแทนมันมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยค่ะเพื่อนๆมันจะทำให้เราเนี่ยยิ่งสูญเสียมวลกล้ามเนื้อค่ะทีเนี้ยระบบเผาผลาญของเรามันก็จะยิ่งแย่ลงการที่เราจะลดไขมันอ่ะมันก็ยากขึ้นค่ะและนี่ก็คือสี่ข้อหลักๆที่จะช่วยแก้คนที่หุ่น Skinny Fat หรือผอมแต่มีพุงค่ะเดี๋ยวแพลสรุปให้ฟังสั้นๆเข้าใจง่ายๆอีกครั้งหนึ่งก็คือ หนึ่ง เพื่อนๆต้องกินโปรตีนให้เพียงพอค่ะกินเท่าไหร่ก็คือกินคูณสองของน้ำหนักตัวค่ะสองก็คือออกกำลังกายในรูปแบบ weight training ค่ะเป็นการยก weight ใช้น้ำหนักแรงต้านต่างๆพวกนี้นะคะสามก็คือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะก็ต้องนอนให้ลึกให้อย่างมีคุณภาพเลยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยกระปี้กระเป๋ามีแรงในการออกกำลังกายแล้วก็ไม่หิวง่ายด้วยค่ะสี่ก็คือลดพวกของหวานน้ำหวานขนมอาหารแปรรูปเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงเลยเพราะอาหารพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดการสะสมไขมันที่หน้าท้องได้ง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆและแพรก็อยากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยเพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาแบบทันตาเห็นอาจจะใช้เวลาแบบสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีก็อยากให้เพื่อนๆทำสิ่งเหล่านี้อย่างตั้งใจสม่ำเสมอค่ะเพราะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องประสบความสำเร็จในรูปร่างที่ตัวเองใฝ่ฝันแน่นอนค่ะจบแล้วนะคะสำหรับคลิปแพรวจบแบบสวยๆค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแพรวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้ามีประโยชน์ก็กดแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆที่ผอมแต่มีพุงดูนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องแพรวด้วยนะคะกดกระดิ่งค่ะเวลาพออัพคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้อัปเดตคลิปดีๆกับแพรวก่อนใครเลยแพรวไปแหละบ๊ายบาย
So much different.